สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการอโรคาวาไรตี้ในเทปพิเศษค่ะวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมาดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะถือว่าเป็นวิถีแห่งการบำบัดด้วยธรรมชาตินี่แหละค่ะและแขกรับเชิญคนพิเศษของฟ้ารุ่นรุ่งนะคะกับอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่ฮาวสวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะเป็นที่น่าประหลาดใจนะคะว่าคนจีนเนี่ยเขามักจะมีผิวพรรณที่ดี
อืม
เหมือนกับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วแต่ผิวพรรณกลับดูไม่ถึง
อืม
เขามีเคล็ดลับอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
เอออันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ คือการดูอ่อนเยาว์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่แน่ว่าคนจีนจะดูอ่อนไปทุกทุกคนนะฮะบางคนแก่ก่อนวัยก็มี <laughs> แต่อันที่แน่นอนที่สุดคือ
ค่ะ อ๋อค่ะ
คนจีนเนี่ยเขาจะรู้จักทำให้ตัวเองแข็งแรง
อื
อืม
ม
พอเขาจะทำให้ตัวเองแข็งแรงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูดี
ค่ะ
อ่า ผิวพรรณก็จะดีใช่ไหมมองไปไหนก็ไม่แบบซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะอยู่ที่สุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราจะเริ่มจากตรงไหน
ค่ะ
จริงไหมครับ ก็ปัจจัยสี่เลย มีอะไรมั่ง ก็คือ
อาหาร
อาหาร
ที่อยู
ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรค
่ เครื่องนุ่งห่ม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
และอาจารย์วิโรจน์เป็นคนอภัพนะ ฉันจะฉันจะแพ้ยาฝรั่ง
ทำไมอะคะ
เพราะยาฝรั่งนี่มันสกัดหมดจริงไหม
เอาเป็นสารเคมีเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยอืม
เออจะต้องเป็นสารนู่นอะไรอย่างนู้นมาบวกอะไรเนี่ยแอนตี้ไบโอติกอย่างเงี้ยเออพวกนี้พวกนี้เอาฉันกินแล้วฉันจะร้อนในฉันจะแบบฉันจะบางทีบางตัวกินมันฉันจะฉี่ขัดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อาจารย์ว่าจะเป็นฉันฉันอภัพฉันอภัพเรื่องเกี่ยวกับยาฝรั่ง
เหรอคะ หรือว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าเพราะว่าเราเดินทางธรรมชาติเดินตามวิถีธรรมชาติ
ไม่รู้ร่างกายอาจารย์ว่าถูกสร้างมาแบบนี้
ก็เลยแบบ
ฟ้าดินสร้างขึ้นมาแบบนี้แล้วฉันก็
อืม เพราะอย่างงั้นก็ไม่ต้องฝืน <laughs>
โอ้แล้วฉันก็ยกมือเดชะบุญเลยเนี่ยโชคดีมากที่เอ่อทุกวันนี้เนี่ยประเทศไทยเราก็มีสมุนไพรธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจีนเองเขาก็มีสมุนไพรธรรมชาติใช่ไหม
แล้วอย่างงี้เราจะเลือกยังไงอะคะ
เราก็ต้องเอ่อดูให้ดีๆ บางทีจะต้องเอ่อก็ลำบากเนาะบางทีโฆษณาก็จน
ค่ะ <laughs>
โฆษณาจนเราเราไม่รู้จะจริงหรือจะเท็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่าคนที่กินไว้แล้วเราไปถามถามเขาว่าดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมนะครับปัจจุบันนี้ก็จะมีพวกเอ่ออย่างนี้เยอะนะฮะแล้วก็เทคโนโลยีก็ก้าวหน้าด้วย
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถจะไปสกัดอย่างเช่นพ่นออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็น้ำระเหยไปปุ๊บก็มีสารสกัดเข้ามาเอ
อ๋ เหมือนอย่าง
สัก
เหมือนอย่างการสกัดเห็ด
เอออะไรประมาณนี
ที่แบบเขาดึงเอาสารที่ดีออกมาแล้วก็ทิ้งคุณสมบัติอาจจะเป็นรสที่ขมฝาดอะไรอย่างนี้พวกนี้ไปแต่ว่าสิ่งดีๆยังอยู่
้ อ่ะ อ่ะ อย่างเช่นเมื่อก่อนอาจารย์พูดตอนเด็กๆเนี่ยคุณยายให้กินยายาหม้ออ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้กว่าจะกินเข้าไปหมดชามนึงเกือบตาย
ค่ะ
กระดึบแล้วกระดึบอีก
กระดึกกำลัง <laughs> ค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลย เนาะ
ค่ะ
เม็ดเอยยาน้ำเอยสบายสบาย
ค่ะ สบายสบายนะคะ
แล้วเดี๋ยวนี้ที่เมืองจีนเก่งนะมียาฉีดด้วยนะเอ
โอ้โห
อ
ค่ะและถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพอันนี้ถือว่าเป็นตัวที่จะช่วยทำให้
อืม
เหมือนเป็นการเดินตามวิถีธรรมชาติได้ด้วยไหมคะ
อันนี้คืออันหนึ่งใช่เลย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะโอ้นะคะวันนี้ก็ถือว่าได้เรื่องราวนะคะที่ จริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่เราควรจะรู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวของเรานะคะแล้วก็เป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราด้วยซ้ำไปนะนั่นก็คือเรื่องของธรรมชาตินั่นเองนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนค่ะ
อืม ถูกต้อง อืม ยินดีครับเสีย
ค่ะแล้วก็สถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกและเข้าถึงได้ถึงธรรมชาติบำบัดนะคะกับเต๋าการ์เด้นเฮลท์สปาแอนด์รีสอร์ทรีสอร์ทเพื่อสุขภาพค่ะกลับมาพบกับรายการอโรคาวาไรตี้ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวสุขภาพอะไรต้องติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและอาจารย์วิโรจน์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจเจียน